พยากรณ์อากาศวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สี่สิบสอง จังหวัดเจอฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี อยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี นราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่